30 ปีจักสิขึ้นบ่ขึ้น พี่น้องผมสวัสดีครับ ทุกๆ ท่านกำลังอยู่กับตาแดงตาเหน่เนาะครับพี่น้องเนาะ กำลังซอยหมูเฮ็ดหยังครับผม เดี๋ยวเฮาสิฆ่าเพิ่มอีกตัวหนึ่งเนาะครับเนาะ กับทางเจ้าภาพเพิ่นบอกบ่อั้นว่าซั่น สิซอยเฮ็ดหยังครับ เฮ็ดเล่นบ่ครับ เพิ่นตอบบ่ได้ ซอยเล่นซื่อๆ อยู่พร้อมด้วยแม่ครัว ขณะนี้เวลาตี 4 กว่านะพี่น้องเนาะ ทางเจ้าภาพเพิ่นบอกว่าบ่าวมีมานี่แน่ว่าซั่น มาหาตี 3 ตี 4 แน่ คึดฮอดว่าซั่น ให้บ่าวมีมากำจัดหนูให้ ก็เป็นเรื่องที่ต้องเข้าใจแหละครับ บ่าวมีเป็นหน่วยกำจัดหนูประจำหมู่บ้านเนาะครับเนาะ หนูอยู่ไสนี่ ต้องเป็นบ่อนทำลายให้เพิ่นครับผม สวัสดีครับพี่น้อง ผมก็ยูทูบบ่าวมีช่องอีสานบ้านข่อยเอง เดี๋ยวเฮาไปหมักหมายหน้าวัดซะก่อนครับ เฮามาหาแนวร่วมเด้นี่ เพิ่นบอกว่าอยากขั่วหนูว่าซั่น เครื่องหลาย บ่าวมีบ่รีรอจัดให้พี่น้องผม แต่ว่าอีหยังสิเกิดขึ้นต่อหน้านั้นก็รับนำกันได้เลยครับเด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับผม ขอบคุณครับ ไปพี่น้องผม ไปลุยกัน ณ บัดนี้เลยพี่น้องผม เดี๋ยวเฮามาเนาะครับเนาะ แต่ว่าแถวๆ นี้บ่าวมีก็คิดอยู่เด้ว่าเป็นตามีนี่ เดี๋ยวเปิดไฟให้เบิ่ง เดี๋ยวบ่ทันมา เพิ่นบ่ทันฮู้ซื่อๆ ว่านี่แถวหัวจังซี่ครับ มีหญ้านี่ มันต้องมีหนู มีคอกงัวอีก มีกอข่าอีก มันต้องดีพี่น้อง ไปเฮา ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาเด้อ
ไปไป
ครับผม ขอบคุณครับ
มันหมาน
ครับผม คันได้ยินเสียงป้างนะก็เอาใจซอยกันโลดครับผม <laughs> ไป บ่าวมีบอกแล้ว แนวร่วมมันหลายพี่น้องผม ใจซื่นขึ้นแล้ว ลุยพี่น้องผม วู้ เอาก็ขอแสดงความเสียใจกับแฟนๆ แมนยู แล้วก็ดีใจกับทีมงานอันแฟนแอตมาดริดเฉพาะกิจเด้อพี่น้องเด้อ รู้สึกว่าแฟนแอตมาดริดหลายเหลือเกินมื้อคืนนี้ แมนยูก็ตกรอบไปแล้วนะครับเนาะ แพ้คาบ้าน 0 ประตูต่อ 1 พี่น้องผม นัดแรกไปเสมอ 1-1 อยู่บ้านแอตมาดริด นัดที่ 2 มาแพ้คาบ้านพี่น้องผม 0 ประตูต่อ 1 ก็ตกรอบ 16 ทีม UCL ไปพี่น้องผม ก็ไปลุ้นว่าปีหน้าสิได้ไปเตะบ่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย บ่าวมีเว้ามาฮอดวัดแล้วพี่น้องเอ้ย ไป โอ้ย อย่าเห่าเด้อหมา ทางบ่าวมีมาบอกแล้วมันสุดร้อนสุดโหด นี่แหละทางวัดพี่น้อง เอาสาธุ สาธุ ก็ต้องขออนุญาตเหมือนเดิมคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ คุณพ่อใดแม่ใดครับ ต้องขออนุญาตคือเก่าเหมือนเดิม เอา หม่องอยู่เพิ่นบ่รบกวนเด้อครับเด้อ คันบ่าวมีได้ยิงหนูได้ก็ถือว่าบ่รบกวนเด้อคุณพ่อคุณแม่เด้อ เอาให้บ่าวมีมันหมานซะ ไป ของเขาเบิดอีกแล้ว แสดงว่าเขาค่ำ เข้ากองเขาเบิดอีกแล้วพี่น้อง โอ้ เป็นหนูฉลาด สมติดวัดอีหลีเว้ย สมเป็นหนูติดวัดอีหลีพี่น้อง เข้ากองเขาเบิดอีกแล้ว ไปหาไสเนาะบาด มุ่นอุ้ยปุ้ยเลย